สวัสดีค่ะนะคะพบกับพลายมอสเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะมาล้างมันแก้วนะคะที่คุณแม่อาจารย์มุกท่านเมตตาไว้ให้พี่มดนะคะเมื่อวาน เกลือค่ะ แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ แช่น้ำเกลือแล้วก็ ปอกเปลือก ตรงไหนเน่าเราก็ปาดทิ้งนะคะไม่ให้กิน อันนี้เป็นน้ำเกลือนี้เป็นน้ำสะอาดนะคะเดี๋ยวเราปอกแล้วแช่น้ำเกลือไว้ก่อน นู่น ได้กลิ่นมันแก้วเสียงโซ่ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเลย สงสัยจะหอมมันแก้วเสียแล้วพี่มดเรา มอสครับ มอสครับ มาช่วยล้างมันแก้วหน่อยเร็ว เดี๋ยวจะเอาข้าวไปให้กินนะคะห่อข้าวมาเผื่อพี่มดด้วย เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ย มีแต่เน่าเลย มอสครับ เดี๋ยวเอาไปเอาข้าวให้พี่มดกินก่อน กินข้าวเสร็จแล้วก็จะได้กินมันแก้ว โอ้ยังปอกอีกนานค่ะกว่าจะปอกเสร็จ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาข้าว เอาข้าวให้กินก่อนสิ นี่ค่ะเรามีข้าวนะคะมาฝากพี่มดทุกวันเลย เอาข้าวไปให้พี่มดก่อน มันแก้วกว่าจะปอกได้ก็อีกนานพี่มดกินข้าวไปก่อนเนาะ ครับก่อนเร็ว ครับก่อนลูก ครับกินข้าวก่อน อันนี้ก็จะเป็นข้าวสุกนะคะเราเอามาให้เรามาฝากพี่มดทุกวันเลย ครับ สวย สวย อร่อยมากเลยพี่มด อร่อยไหมครับ อร่อยครับ เดี๋ยวไปปอกมันแก้วต่อลูก เดี๋ยวค่อยกินมันแก้วนะคะไปปอกมันแก้วต่อ นี่ค่ะมันแก้วของเราล้างเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือน้ำเกลือ แต่แช่น้ำเกลือนะคะ ล้างปอกเปลือกนะคะตรงไหนเน่าก็ปาดทิ้งหมดค่ะ เน่าเยอะเลยนะคะนี่ปาดทิ้งค่ะปาดทิ้งกินไม่ได้ อืมขอชิมน้ำเกลือหน่อยพี่มด ไม่ต้องล้างน้ำเกลือนะคะเรา เอาไปให้พี่มดกินเลย แล้วก็มาใส่ใส่กะละมังนะคะใส่กะละมังใบนี้ อืม ก็ไม่ให้กินเยอะนะคะกินวันละ หนึ่งถุงนะคะกินวันละหนึ่งถุง พี่มอสจะได้เปลี่ยนนะคะรสชาติอาหาร อืม อึบโอ้ยเจ้านุนก็ดึงโซ่ เดี๋ยวพี่มอสเดี๋ยวได้แล้วได้แล้ว ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะโทรศัพท์ก็ได้ เดี๋ยวมอสเดี๋ยวโอ้ยพ่อเทวดาเราหิวมาก หอมหอมมันแก้ว นี่ค่ะให้พี่มอสกินละวันแค่นี้นะคะ ไปค่ะเอาไปให้พี่มอส มาแล้วครับหวานหวาน หวานหวานครับหวานหวาน หวานหวานครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณอาจารย์มุกนะครับขอบพระคุณคุณแม่อาจารย์มุกครับ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว กราบขอบพระคุณคุณแม่อาจารย์มุกอย่างสูงนะคะสาธุบุญนะคะคุณแม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้คุณแม่อาจารย์มุกและครอบครัวสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ธุรกิจกิจการทัวร์ของคุณแม่ ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสาธุบุญที่เมตตามันแก้วหวานๆให้กับพี่ขุนมดนะคะขอบคุณค่ะโอ้ โจรลักค่ะแม่โจรลัก โจรลักมันแก้ว โอ้ย ยังขอบคุณแม่ยังไม่เสร็จเลยโจรลักดึงมันแก้วไปแล้ว กราบขอบพระคุณสาธุบุญจ้านะคะคุณแม่ หิวมากหิวมาก แม่ควานกล่าวคำขอบคุณยังไม่เสร็จเลยหันไปได้ยินแต่เสียงกระมัง <laughs> มือยาวมากเลยนะพี่มด อืมไม่ได้สนใจครับขอให้ผมได้กิน เมื่อวานก็ได้ออกกำลังกายแล้วค่ะพาเดิน แซ่บไหมพี่มด อืม มดบอกแซ่บมากครับแม่ พี่มดกินแม่จะเก็บอึ เอา ใครไปทำอะไรอย่าเก็บอึออก ดีๆหก หรือยัง หมดเก็บกระมังด้วย หมดหรือยังลูกหมดแล้วเก็บกระมังด้วยครับโอ้ยังแม่ยังอย่าเพิ่งฟ้าว จะฟ้าวทำไมเนี่ย เอาทีละลูก โอ้โอ้โอ้ยตกโอ้ยตกโอ้ยตกโอ้แบ่งมีแบ่งใส่ปาก มีเก็บไว้ที่งวงแบ่งใส่ปาก นั่นแหละเก็บทีละลูกอย่างนั้นแหละพี่มอสเออ โอ้ยังไม่หมดอีกลูกนึง เออบินไปก่อนเลยกะละมังเดี๋ยวเก็บหลังแม่ กราบขอขอบพระคุณสาธุบุญกับคุณแม่จานมุกนะคะสำหรับมันแก้วหวานๆนะคะที่เมตตาพี่มอสนะคะคุณแม่ ได้กินแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราปอกเปลือกล้างแช่น้ำเกลือให้กับพี่มอสได้รับประทานแล้วนะคะ ขอบพระคุณสาธุบุญกับอาจารย์แม่อย่างสูงนะคะที่เมตตาพี่มอสมาโดยตลอดค่ะคุณแม่ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้ธุรกิจการงาน กิจการทัวร์ของคุณแม่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวย ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสวัสดีค่ะ โอ้บินมาแล้วค่ะ